มาสนโลเลได้
สบายดีทุกคน ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องน้อง พุดทะสอน Channel มื้อนี้เนาะต้องก่อนอื่นต้องขออวยพรให้ทุกคนนั้นจงมีสุขภาพแข็งแรงปีใหม่ฟ้าใหม่ขอให้ร่ำให้รวยเด้อทุกคนเด้อแล้วก็ที่สำคัญต้องให้รอดปลอดภัยจากพยาธิโควิดเด้อรักษาเนื้อรักษาตัวเด้อปีใหม่ลาว and ปีใหม่ไทยปีนี้เนาะทุกคนไปเที่ยวไสอย่าลืมคอมเมนต์บอกน้องหน่อยเด้อแล้วก็สงกรานต์นี้เล่นน้ำได้อยู่บ่คืออยู่ลาวเราเนาะบางพื้นที่ก็บ่ให้เล่นน้ำก็ถือว่าบ่ให้เล่นน้ำเบิดเลยแหละ แต่ว่าเนาะ อ่าก็มีนโยบายเพิ่มก็คือแบบอ่ะกินสังสรรค์อยู่ในเรือนของไผมันได้ และก็ไปสาแล้วก็สามารถไปอั่นรดสรงพระได้เนาะก็แต่ว่าบ่ให้หลิ้นครึกครื้นคือแต่ก่อนแล้วคือแต่ก่อนเราก็จัดงานปาร์ตีนู่นนี่นั่นชุมนุมกัน ถือว่าแบบป๊าครึกครื้นม่วนเลยแหละ เว้ามาแล้วก็คิดฮอดเนาะหลิ้นบ่ได้เนาะอ่ะทุกคนบ่เว้าหลายอย่าห่างมื้อนี้เนาะเราก็ในเนื่องโอกาสปีใหม่เราก็จะมาเฮ็ดกินกันนั่นก็คือก้อยซี้นงัวเนาะทุกคนเนาะเบิ่งป้าเพิ่นเฮ็ดมืออาชีพเลย และอยู่บ้านของทุกคนเดเฮ็ดหยังกินแหน่มื้อนี้น่ะเนาะเราหากะซอยได้ส่ำนี้ <laughs> ก้อนเดียว ก้อยซี้นงัวเนาะเป็นงัวเผา ฟังจากธรรมชาติบ้านเราเนาะอุดมสมบูรณ์หลายเบิ่งไก่บ่ปลาบ่สงสัยมีดบ่เข้าเนาะอืมขึ้นหน้าดูเนาะมื้อนี้เราก็จะเฮ็ดหลายเมนูเลยบ่ว่าจะเป็นต้มไก่ซั่วไก่ก้อยเอ่องัวแล้วก็ต้มเครื่องในแล้วก็มีเฝอนำเนาะเดี๋ยวจักหน่อยพี่น้องพ้องปายก็สิพากันมาครบหน้าครบตาเนาะซ้ำซ่านี่เราก็เปิดประเด็นไปเราก็เปิดไปก่อนเนาะเราก็เริ่มเฮ็ดไปเทื่อละเล็กเทื่อละน้อยเออเดี๋ยวจักหน่อยเนาะว่าอาหารพร้อมแล้วจะเป็นจั่งใดแล้วก็เมนูแต่ละอันจะเป็นแนวใดหรือว่าถ้าหากว่าว่างเนาะตากล้องเราว่างก็สิให้ตากล้องพาถ่ายว่าวิธีเฮ็ดก้อยซี้นนี่เฮ็ดจั่งใดพ้อง คันจะว่าไปแล้วมื้อไปมื้อปีใหม่ลาวนี่ก็คล้ายๆคือมื้อตรุษจีนเนาะทุกคนเนาะเพราะว่าเป็นมื้อรวมญาติพี่น้องป้องปายก็สิพากันมาเต้ามาโฮมกันเนาะที่สำคัญก็จะมีพิธีสมมาผู้เฒ่าผู้แก่เนาะอวยพรเพิ่นให้เพิ่นสุขภาพแข็งแรงแรงขอพรเพิ่นขอขมาเพิ่นเนาะน้องเชื่อว่าอ่าฝั่งไทยก็เฮ็ดคือกันเพราะว่าฮีตคองประเพณีเราก็ถือว่าอันเดียวกันเลยคล้ายคือกันเลยอันเดียวกันเลยเนาะเออ อ่าส่วนสมมาน้องก็สมมาไปแล้วเนาะแต่ว่ามื้อนี้ก็ยัง แต่ว่ามื้อนี้ก็เป็นมื้อฉลองเนาะส่วนรูปหั้นคันอยากเห็นไปติดตามได้อ่าอยู่ที่ Facebook น้อง พุดทะสอนเด้อแต่ละคนหั้นพากันเคยกินอยู่หวาก้อยซี้นนะอันนี้โอ้อร่อยเอาหยังมาสู่กินหลายชั่วโมงผ่านไปทุกคนอาหารก็เรียบร้อยมาแล้วคนก็เรียบร้อยมาแล้วเนาะรู้สึกว่าเต็มโต๊ะเลยมากับเป็นแบบทีมงานครอบครัวใหญ่เลยแหละเดี๋ยวจะให้เบิ่งบรรยากาศรอบๆเด้อ
แย่จริงแย่ มันตาแข็ง มึงปวดโตเลยก็เดี๋ยวไอ้โจเลย
เนาะอันนี้ก็คือเอาจี้ทรงผมคืองามถ้าไปเฮ็ดให้
เอ้ยเอาชื่ออย่างวะชื่ออย่างวะอ๋อชื่อน้อง
เนาะสันเองสันเอง
น้อง พุดทะสอน
เออนั่งนั่งนั่งจี้นั่งเนาะซึ่งอาหารที่ว่าเขาเฮ็ดมาจะมีก้อยซี้น
ฝากน้องฝากลูกเอ่อน้องไผ่นะฝากน้องไผ่นะ
ตำอ๋ออันนี้น้องไผ่เขาเนาะ
ฝากเอ้ยน้องไผ่นะให้เอ้ยฝากเจ้าก็บ่จื้อเนาะผู้บ่าวพาไปแต่ย่ามเมาบ่ว่าจะไดกัน
อ่าตอนนี้เราก็สิพากันกินข้าวสวยกันเล็กๆน้อยๆเดี๋ยวจักหน่อยก็สิพากันหลิ้นน้ำเดี๋ยวเบิ่งตืมเนาะว่าสิม่วนส่ำใดมื้อนี้เต้นให้เบิ่งแหน่ไว้ไว้ปะนึงห้าวิห้าวิ
ตายสอนน้องเลยเลยเจ้านี่
เนี่ยได้อยู่เด้
บ่ได้แข่ง
โอ้ยเจ็บแขน
สารวันสารวันก้าวไปก้าวไปสารวันก้าว
ວົງອັນໃດວົງຊື່ຫຍັງ
ซูซีเซฟ
ซูซี่แซ่บ
ตอนกระโปรงสัมพีรอบประตูกันเลย
อ่าขอขอเพลงเฮาจูฮานคนมีเหือมันแห้งมันแห้งบ่มีกันน่ะขอฟัง
กินในเบิ้งแน่กินในเบิ้งแน่รีวิวพร้อมรีวิวพร้อม
ฮัลโหล
กินอย่างมันนะรสชาติเป็นยังไงบ้าง
ฮัลโหล
แซ่บเริ่มอายแล้ว
ฮัลโหล
อันนี้เป็นปิ้งหยัง ปิ้งซิงงัวปิ้งซิงงัว
ฮัลโหลเอาพบกับทีมงานของพวกเรานะซูซีเซฟมือที่สองเออ
เอาเลย เมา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  มาเด้อพี่น้อง บ้านอร่อยมาตูน
ฝืนเธออีกต่อไป สิสุข ที่เศร้ามองใจ สุดสิ้นไปเสียทิ้งที่เศร้ามองใจ มาขออวยใส่ให้ทุกท่านโชคดีมาขออวยใส่ให้เจ้าภาพโชคดี
ขอไปใช้ให้พรเด้อทางไอ้ใจดีเนาะเจ้าภาพของเราทางบริษัทเอทีเด้อให้เปิด เอาละ
นางเอ้ยขอสาวให้แน่ บ่ได้แท้ๆจะขอฟ้าขอฝน ขอน้ำมนต์มนต์ขอน้ำแก้ว ห้องยัง
ตายก่อนเด้อสู
เทลงมาละฝนเทลงมา
ลงมาฝนเทลงมา
เทลงมาฝนเทลงมา
เจ้าแก้วแก้ว แก้วเด้อปีใหม่ฟ้าใหม่มีแต่คำแต่พูดแต่โชคแต่ใส่เด้อ ให้ร่ำให้รวยเงินคำขอขอบใจน้ำเจ้าภาพเราเด้อ
อ่ะทุกคนถ้ามักคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เด้อและสุดท้ายนี้ต้องขออวยพรให้ทุกคนนะต้องปลอดภัยจากพยาโควิด Happy ลาว New Year and Thai New Year เด้อบ๊ายบาย.